สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
คู่มือเสี่ยงโชค งวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขเด่น หนึ่ง แปด สี่ ห้า หก ศูนย์ ในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน เลขเด่น แปด เข้าหลักหน่วยล่าง หนึ่ง เข้าหลักหน่วยบน นำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ สี่ห้า สี่หก สี่แปด สี่ศูนย์ ห้าหก ห้าแปด ห้าศูนย์ หกแปด หกศูนย์ แปดศูนย์ คู่เด่นบนลุงอีทงวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขชุดสองตัวบน สี่ห้าห้าสี่ สี่เก้าเก้าสี่ ห้าเก้าเก้าห้า คู่เด่นล่างลุงอีทงวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขชุดสองตัวล่าง สองสอง สองสี่ สองเจ็ด เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด โค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขเด่นบน หนึ่ง หก เลขชุดสองตัว หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปด หกศูนย์ หกสาม หกห้า หกแปด เลขชุดสามตัว เจ็ดหนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งแปด สองหกห้า สี่หกแปด ระวังชุดเบิ้ล หนึ่งหนึ่งหกหก ล่างให้เด่นสองกับเจ็ด เลขชุดสองตัวล่าง สองสี่ สองหก สองแปด สองเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ระวังชุดเบิ้ล สองสอง เจ็ดเจ็ด
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ